สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมรอเวลาอยู่นานแสนนาน ว่าจะมาช่วยพี่น้อง พูดจาปราศัย ขับไล่พวกอัปรีจันไรไปให้พ้นสักที สงสารน้องตั้มและก็คุณนัสเซอร์ อยู่มานานแล้วครับที่นี่ เขาก็บอกพี่วุฒิจะมาเมื่อไร มาสักทีเถอะ ไอเราก็เมื่อก่อนเป็นบุตรบุญธรรมทักษิณนะเนี่ย สมัยก่อนผมเป็นคนเสื้อแดง แต่ผมบอกแล้วว่าคนเสื้อแดงอย่างผมอ่ะไม่ใช่ขี้ข้าใครและไม่ใช่รับใช้พรรคการเมืองใดกูรับใช้ประเทศไทยและประชาชนเว้ย นี่คือคนอย่างเราๆครับ ความแตกหักมันชัดเจน พี่น้องเชื่อเถอะ ในการเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่ผมกับจตุพรนี่แหละครับ ไปหาเสียง ให้กับอีกฝั่งหนึ่งที่ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทย เขาเลยไม่พอใจกับเราไปอยู่ตรงไหนกูไม่เอามึงแต่กูก็ไม่เอามึงเหมือนกันในเมื่อมึงไม่เอากู เพราะผมบอกแล้วว่าเรามาด้วยความถูกต้อง ตรงไหนที่ไม่ถูกต้องเราจะไปสู้เราจะไปล้างเพื่อให้มันถูกต้องจริงไหมครับพี่น้อง ดังนั้นผมจึงต้องมาตรงนี้แหละครับ ผมรู้อยู่แล้วครับผมไปไหนผมไปกับจตุพรพรหมพันธ์ เขาไปตรงไหนผมไปตรงนั้นครับ เพราะนายจตุพรพรหมพันธ์ นักสู้เพื่อประชาธิปไตยทำเพื่อประเทศไทยและประชาชนครับ และมาครั้งนี้เนี่ยที่เรามาต่อต้านคาสิโนอ่ะ นี่เรื่องจริงเหรอครับ ไหนถ้าจริงตบมือดังๆสิครับ แล้วแทงหวยกันอยู่มั่งไหมเนี่ย แอบเล่นไพ่กันมั่งไหมเนี่ย สมสิทธิ์ผมนะเล่นนะครับ ไปตีกอล์ฟก็ทำไม่ได้หลุมละ200-300นี่เล่นกันไม่ออกยกเหล็กไม่ขึ้น ชอบครับการพนันน่ะ เคยเล่นแทงหวยก็เคยแทงแต่เราไม่ได้แทงเพื่อความล่มจมเราแทงเพื่อความสนุกสนานพลุกเพื่อรวยเว้ย แต่ถ้าคาสิโนมึงตั้งกันมาเนี่ยชิบหายกันแน่นอนทั้งประเทศไทย เพราะมันมีทั้งออนไลน์สุดท้ายแหล่งนายทุนนั่นแหละจะไปฟอกเงินใช้กับวงการพนันเนี่ยไปฟอกเงิน พี่น้องครับ ดังนั้นผมจึงต้องมา หาน้องๆและก็ขึ้นเวที เมื่อกี้ก็ ดีไม่ดีวะดีไม่ดีว่าขึ้นวะจริงๆอะเตรียมตัวมาจากบ้านแล้วว่ามันจะขึ้นเลยสักทีแต่เขาต้อง ใช้เวลาก่อนว่ามีใครขึ้นมั่ง เผอิญว่าวันนี้จังหวะเวลามันพอดีของผม นี่แสดงว่าบุญกุศลเข้าข้างผมแล้วที่จะได้ไล่คนอัปรีจันไร หลายหลายคนออกมาพูด บอกว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ ไม่เอาไหนไม่มีภาวะผู้นำ แล้วสิ่งสำคัญพี่น้องครับ ในขณะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าสิ่งไหนที่ทำไม่ดีคุณจะไปทำเหมือนกับคนอื่นมันไม่ได้ เรื่องภาษีสัมภากรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ คุณตอบกลางเวทีกลางรัฐสภา บอกว่าใครๆก็ทำกันอย่างนี้ไอ้ชิบหาย มึงเป็นถึงนายกรัฐมนตรีถ้ามันเลี่ยงภาษีมึงจะไปทำทำไมวะไอ้อัปรี อย่างนี้เลยคนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องเป็นหน้าค่าตาของคนไทยทุกคน เราก็เป็นคนไทย ถ้าคุณเห็นว่าเขาทำไม่ดี เลี่ยงภาษี และคุณจะไปเลี่ยงภาษีเหมือนคนอื่นได้ยังไง คุณเป็นถึงนายกรัฐมนตรีถ้าแบบนี้มันเลี่ยงภาษีคุณต้องทำแบบไม่เลี่ยงภาษีเหมือนอย่างคุณเศรษฐานู่น นายกเศรษฐาเขาโอนรุ่นให้ลูก เขาก็เสียภาษีถูกต้อง ไม่มีที่ว่าไอ้กูให้วันนี้แล้วไอ้ชาติหน้ากูค่อยไปจ่ายภาษีเหมือนอย่างไอ้อุ๊งอิ๊งไม่มีครับ อย่างนี้เลยครับคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไอ้เรื่องภาวะผู้นำไม่มีอยู่แล้วครับ เมื่อกี้น้องตั้มขึ้นมาพูดชัดเจนภาวะผู้นำไม่มีเอาพี่น้องที่นี่ไปเป็นนายกรัฐมนตรียังดีกว่าเป็นไหนๆค่ะ อยากเป็นไหมนายก นี่เห็นไหม ไปเป็นที่ครับผมว่าดีกว่าอุ๊งอิ๊งแน่นอนนะ อย่างไรเสียพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่นี่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนถูกอันไหนผิด ไอ้นี่มันไม่รู้เรื่องครับ พลเอกประวิตรชมในสภามันอยากว่า ไม่ดีไม่รู้เรื่อง ทำเน็ตแนมตอแหลตลดมดเท็จปลิ้นป้อนกะล่อนตอแหลอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ อย่างที่ผมถามพี่น้องเมื่อกี้ว่า เราไม่เอาคาสิโน แต่หวย ลอตเตอรี่กูแทง เพราะมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรกูก็อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันแล้วเว้ย ซื้อ80 บาทถูกสัก3 ล้านก็ happy แล้ว แต่ผมเชื่อครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่ เมื่อก่อนพันธมิตรคปท.แล้วก็กลุ่มหลายๆกลุ่มที่ต่อต้านไล่นายกทักษิณในอดีต รวยทั้งนั้นครับ ไหนใครรวยยกมือครับ เมื่อก่อนนะรวยแต่เดี๋ยวนี้เพราะพวกนี้มาเป็นนายกกูจนลงทันทีเลย ผมเหมือนกันครับคนเคยรวย คนเคยรวยครับ มีที่ดินที่สมุยพอสมควร พออุ้งอิงขึ้นมาปั๊บเริ่มทยอยขายไปทีละแปลงทีละแปลง ตอนนี้ไม่เหลือสักแปลงแล้วครับ เหลือแต่ที่เพื่อนคนอื่นทั้งนั้น ไอ้ผมนี่ครับขอให้พี่น้องจำไว้นะครับ ถ้าว่าไม่พูดผิดไม่พูดสะดุดไม่ใช่ธนาวุฒิวิชัยดิษฐครับ ไอ้นั่นมันตัวปลอมแน่ถ้าขึ้นมาพูดแจ๋วแจ๋วแจ๋วไม่ผิดสักคำวันไหนเนี่ย ไม่ใช่ผมครับไอ้ผมไม่ต้องผิดสักเล็กน้อยหรือถึงมากและปานกลาง ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับผมถึงบอกว่าเมื่อจตุพรมาผมมา น้องๆของผมที่นี่ที่ขึ้นเคยปราศัยไล่เผด็จการ สู้เพื่อความเป็นธรรมเพื่อความถูกต้องก็เราก็เคยสู้กันมาอยู่แล้ว พี่นกเขาคณะหลอมรวมผมก็อยู่ด้วย แต่ที่ไม่ได้มานี่ก็หาช่องทางอยู่ครับ เพราะบางทีก็เราแก่แล้วนะครับหน้าตาเด็กๆอย่างนี้อย่าถือว่าอายุไม่น้อยนะครับ60ก็ไปแล้วครับ แต่คนเราช่วยไม่ได้ว่ะบุญวาสนามันมาหน้าตามันอ่อนกว่าอายุ ขึ้นเวทีวันนี้ก็ให้อุ้งอิงมัน อิจฉาสักทีวะ ว่าคน60เนี่ยอย่างน้อยหล่อกว่าทักษิณชินวัตรแล้ววะ คนอะไรไม่มียางอาย ลูกอยู่บ้านดีๆรวยเป็นเศรษฐีจับลูกไปเป็นนายกให้คนมานั่งด่ากันเนี่ย ไอ้พ่อแบบนี้สมควรเอาไว้ไหมครับ เมื่อก่อนเคยเป็นพวกไม่เป็นไรครับในพรรคเพื่อไทยเพื่อนฝูงกันทั้งนั้น ไม่ว่ากันแต่ที่ขึ้นเวทีต้องการความถูกต้อง ต้องการนายกที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่คน จะมารวมหัวกันเพื่อเลี่ยงภาษี อย่างนี้เอาไม่เอาครับ อย่างนี้ต้องไล่ไหมครับ ไล่แล้วจะทำยังไง ต้องไปบอกเพื่อนไม่ใช่ออกไป ไอ้ไล่อย่างนี้คนแค่นี้ มันหน้าด้านพี่น้องครับ ไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะออกไปง่ายๆดูสิครับ ขนาดนักข่าวถามขนาดเขาตอบบอกว่าเอ้ยเอาชื่อบิดาเอาชื่อทักษิณออกมันบอกยังบอกเอาผู้ชายคนนั้นเลยยังโอ้โหดูหน้าดูตาดิครับลูกคนรวยมาเป็นนายก ถ้าไม่มีพ่อชื่อทักษิณพี่น้องครับป่านนี้นะครับเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านแล้ว ถ้าไม่ใช่พ่อชื่อทักษิณ ป่านนี้ก็ไม่ได้มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีป่านนี้ก็ไม่ได้นั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วนายกอย่างนี้เขาเรียกนายกอะไรครับ นายกพ่ออุ้ม หรือนายกให้พ่ออุ้ม หรือนายกทักษิณอุ้ม แล้วใครเป็นนายกกันแน่ครับวันนี้ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับจตุพรพรหมพันธ์บอกกับพี่น้องประชาชนแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าพรบ คาสิโนเข้าสภา เข้าครม.วันไหน เขาจะมา พูดจาปราศัยแล้วเริ่มไล่ รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง จตุพรมาแล้วใช่ไหมครับ มากี่วันแล้วครับ ก็พอผมรู้ว่าจตุพรมาปั๊บเรื่องนี้แต่ผมยังไม่รู้ว่าเขามาขึ้นเวที ก็เลยโทรหาไทยกรว่าไทยกรวันนี้มันปากแล้วว่าอยากมาไล่นายกรัฐมนตรีสักที ได้เปล่าว่าเพื่อน เขาบอกจะมีปัญหาอะไรสำหรับธนาวุฒิวิชัยดิษฐ คนเคยเป็นบุตรบุญธรรมทักษิณกลับมาไล่ทักษิณกับอุ๊งอิ๊งกับครอบครัวชินวัตรจะเป็นไรไป ผมถึงบอกกับพี่น้องไงครับผมถึงต้องมา และจะมาบ่อยๆ จะมาเป็นประจำวันไหนว่างมีเวลามาทันทีเยี่ยมพี่น้องประชาชน หลังจากที่เราไปปราศัยที่เชียงใหม่ คนที่เขาลงนายกอบจนะครับที่พวกผมไปเชียร์จตุพรไปเชียร์เนี่ย เมื่อก่อนก็อยู่พรรคเพื่อไทยแหละครับ แต่สุดท้าย เขาไม่เอาลง เอาคนของตัวเองลงเพื่อที่จะได้ควบคุมกำกับงบประมาณอะไรสารพัด ที่เชียงใหม่ เมื่อไม่เอาลงปั๊บไอ้คนนี้มันสนิทกับพวกผมและเป็นคนดีคอยดูแลเอาใจใส่กันผมก็ไปช่วยปราศัยให้เขา พี่น้องเชื่อไหมครับ สุดท้ายพวกผมแพ้ครับ แพ้นิดเดียวครับ 50,000ผมถือว่าไม่แพ้ คนธรรมดาสู้กับอดีตนายกทักษิณกับพรรคเพื่อไทยแพ้ 50,000 เนี่ยผมเรียกว่าจิบจอยชนะด้วยซ้ำไปครับ และสุดท้าย ตระกูลที่เขาลงนายกอบจ. สู้กับพรรคเพื่อไทยเขาก็ถอนตัวออกจากพรรคเพื่อไทย พวกผมก็เลยต้องแยกสาแหรกขาด กับพรรคเพื่อไทย วันนี้จึงมาขึ้นเวทีไล่นายกของพรรคเพื่อไทยที่ว่าชื่ออุ๊งอิ๊งชินวัตร แพทองธาร ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้ก็กล่าวว่าจะ มาพูดจาปราศัยแค่หอมปากหอมคอ หลายๆเรื่องที่อยากจะพูด เอาไว้วันหน้าค่อยมาพูดกันอีก แต่เรื่องที่จะพูดคือเรื่องคาสิโนอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนชอบ ผมก็ชอบนะเล่นการพนันเนี่ยใครท้าว่าเฮ้ย รถคันหน้าที่จะผ่านมาเนี่ยเลขท้ายเลขอะไรท้าพนันกันทีละ100 200ผมก็ สนุกคลายเครียดเพราะเราแก่แล้วเราก็พยายามนั่งนับเลขไม่ผิดใช่ไหมครับ แต่เรื่องบ่อนการพนันมันมีทั้งออนไลน์ ถ้ามันดีจริงนะครับตั้งแต่สมัยร.5เขาไม่เลิกหรอกครับ ในสมัยนายควงอภัยวงศ์ทำได้ไม่เกิน4 เดือนเขาก็เลิกเพราะทำให้ประชาชนล่มจมยากจนลงครับ และวันนี้ที่เขาทำกันเนี่ยครับ เพราะประเทศนี้มันมีเงินงอกเงยมาจากแหล่งหลายหลายแหล่งที่เป็นเทาๆเยอะแยะมากมาย ไอ้พวกคนรวยทั้งนั้นแหละครับไอ้คนจนแบบเราเนี่ยมันไม่มีเงินงอกเงยหรอกเทาๆอ่ะ ไอ้คนรวยได้มาจากตรงนั้นค่ะคอมคอมมิชชั่น นี่ก็ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษผมนี่ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะไหวนะ ภาษาไทยก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ ดังนั้นเวลาผมพูดผิดพี่น้องต้องตบมือและให้อภัยนะครับ เพราะภาษาอังกฤษไม่ไหวภาษาไทยไม่แข็งแรงเลยครับผมเนี่ย ดังนั้นไอ้เทาเทาเทาเยอะแยะมากมาย เวลามันได้เงินเทาเทามาแล้วเนี่ยมีคาสิโน ก็เข้าไปคาสิโนที่ครับคนรวยรู้จักหมดเฮ้ยเล่นไพ่ได้100 ล้าน เอาแล้วเรียบร้อยได้เงินมาจากบ่อน เอาเป็นแหล่งฟอกเงิน และอย่างเงี้ย มันสมประโยชน์กันไหมครับพี่น้อง ดังนั้นรัฐบาลนี้ที่เคยปราศัยหาเสียงมา ไม่เคยทำได้สำเร็จค่าแรงขั้นต่ำก็ยังทำไม่ได้ ไอ้เงินดิจิตอลวัดวอลลงวอลเล็ตอะไรเนี่ยยังจ่ายกันไม่ครบเลยครับ แล้วเงิน ผู้สูงอายุอะไรต่างๆที่ปราศัยหาเสียงมายังไม่ได้ทำเลยครับ แต่สิ่งที่ไม่ได้ปราศัยอย่างพระราชบัญญัติคาสิโนมึงจะเอาเข้าครม.แล้วจะให้เกิดในรัฐบาลชุดนี้ดังนั้นเราต้องต่อต้านอย่าให้มันเกิดถ้ามันเกิดความชิบหายจะระเบิดกับประชาชนและประเทศไทยครับ เอาละครับพี่น้องที่เคารพ จบกันแค่นี้นะ วันหน้าจะมากันใหม่ และจะใช้น้ำเสียงแบบนี้และจะจัดพูดสะดุดกันแบบนี้ถ้าพูดสะดุดและคือธนาวุฒิ วิชัยดิษฐให้จำไว้นะครับผมนี่อดีตโฆษกนปชนะครับ คนเสื้อแดงนะครับ แต่ว่าคนเสื้อแดงอย่างผมบอกไปแล้วว่าไม่เคยรับใช้พรรคการเมืองครับ ไม่เคยรับใช้บุคคลครับ ถ้าจะรับใช้รับใช้ประชาชนและประเทศไทยสร้างประชาธิปไตยสร้างความถูกต้องให้กับประเทศนี้ครับสวัสดีครับ